เป็นหญิงทีมเดียวของไทยเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะใช่
ทีมเดียวเลย อันนี้ย้อนไปนิดนึงก่อนที่จะไปอย่างเงี้ยค่ะเขาคัดตัวยังไงอะแล้วแบบเราเข้าไปอยู่ในทีมนี้ได้ไง เพราะว่าแต่ละคนนี่มาจากหลากหลายหน่วยเลยอะตอนแรกเราก็คิดว่าเป็นเด็กที่ค่ายนเรศวรเหมือนกันหมดแต่ที่จริงแล้วมาจากหลากหลายหน่วยเลยแล้วแบบเขาคัดตัวยังไงแล้วเราไปรู้ได้ยังไงถึงได้มาร่วมการแข่งในครั้งนี้ได้
เบื้องต้นเป็นนโยบายของผู้บังคับบัญชาค่ะซึ่งอยากจะส่งทีมหญิงเนี่ยไปลอง
ค่ะ
challenge ในอีเวนต์นี้ดู
อ่า ค่ะ
แล้วก็เลยให้รวบรวมผู้หญิงหมายถึงข้าราชการตำรวจหญิงที่จบหลักสูตรนเรศวร261แล้วก็อรินทราช26ค่ะว่ามีใครสนใจที่จะลองมาคัดตัวเพื่อที่จะเก็บตัวแล้วก็ไปเข้าแข่งขันค่ะก็เลยได้ไปร่วมเข้าเก็บตัวเพื่อคัดตัวค่ะ
งั้นแสดงว่าก่อนที่ทุกคนจะมาฟอร์มทีมกันเนี่ยก็คือเคยสมัครมาสอบเรียนนเรศวร261กันจนจบหลักสูตรกันไปอยู่แล้วใช่ไหม
ใช่ใช่ค่ะทุกคนก็จบหลักสูตรมาแล้วค่ะ
แค่ว่าคนละรุ่น
ใช่ค่ะคนละรุ่นคนละปีกัน
เออ กว่าเราจะแข็งแกร่งนี่เราก็ผ่านอะไรมาเยอะใช่ไหม
เยอะค่ะ <chuckles>
ใครเป็น sniper เพราะมีช็อตหนึ่งที่พี่ได้เห็นตอนออกตัวขึ้นตึกแล้วพี่เห็นความเร็วตอนวิ่งอ่ะไม่แพ้ตอนผู้ชายแข่งเลยอ่ะคือแบบฟิตทีมยังไงบ้างคะ
เรามีความสามารถส่วนตัวในการวิ่ง
อืม
ก็เลยได้ลงเล่นใน stage นี้ค่ะ
อ๋อแล้วแบบตอนที่วิ่งไปอ่ะมันเหนื่อยมากเลยนะเราทำยังไงให้เรามันนิ่งได้อ่ะคือแบบเข้าใจใช่ไหมขนาดแค่เราแค่นอนยิง snipe อ่ะมันต้องนิ่งมากแล้วแล้วนี่วิ่งเหนื่อยกดดันอย่างเงี้ยเราทำยังไงเราถึงได้แบบยังสามารถเล็งได้แม่นอยู่อืม
ตอนนั้นคือคิดแค่ว่าเราจะทำภารกิจให้ได้เพราะเราซ้อมมาแล้วเราก็มั่นใจ
ค่ะ อืม อืม
ก็ทำตามที่ซ้อมค่ะ
ค่ะเนี่ยถามง่ายๆแต่ละคนชอบ stage ไหนเพราะอะไร อ่ะเริ่มจากหัวหน้าเฟซกันเลย
ค่ะ สำหรับตัวฟิล์มเองฟิล์มชอบ stage 2ของปีนี้ค่ะ
อ่า
มันเป็น stage ที่สั้นและเร็วที่สุดเหมือนทุกคนมีหน้าที่ของตัวเองก็เลยชอบแค่นั้นเอง
stage 4หนูจะไม่กังวลเลยเพราะว่าเป็น stage ที่หนูกราดยิงได้เลยไง
อืม
มันก็
กาย <laughs> ใช่ใช่
ใช่ คำว่ากราดยิงได้เลย
คือสะใจ
ใช่ค่ะเป็นการระบายความเครียดไปเลยค่ะเพราะว่าเป็น
อ๋อ
stage ของ sniper
อ่า
เขาจะเครียดกว่าหนูมากหนูไม่ต้องเล็งอะไรมากค่ะ
อ่าหนูศาสตร์อย่างเดียว
ยิงอย่างเดียวใช่ค่ะ
โดยส่วนตัวก็ชอบเป็น stage ที่สองค่ะเข้าห้องเพราะว่า
อ่า
มันเป็นอะไรที่เราต้องไปเป็นทีมใช้ความแม่นยำสูง
อืม อืม
มันจะมีเป้าประกันด้วยถ้าเรายิงเป้า
ยิงเป้าพลาด
พลาดมันก็บวกเวลาเยอะไปอีก
อืม อืมก็รู้สึกว่าท้าทายด้วย
ใช่ค่ะท้าทายเป็น stage ที่ท้าทายมาก
ชอบ stage ไหน
ส่วนตัวชอบ stage 3ค่ะใช่เพราะว่าเป็น stage ที่ต้องใช้สติแล้วความนิ่ง
อือหือ อืม
ต้องใช้ความเร็วเข้ามาเสริมด้วย
อืม อ่า
ประมาณนี้ค่ะ ก็เหมือนที่แตงโมว่าก็คือถ้าเรายิงมิดนั่นแหละมันจะไม่มีแรงในการยกยาง
อ่า
ชอบ stage 3เหมือนกันค่ะ
อ่าชอบ
มันทั้งต้องอยู่กับตัวเองให้ได้มากที่สุดเลยค่ะมันเป็น
อืม อืม
stage ที่ค่อนข้างกดดันกดดันมากๆแล้วเราบางที
อืม
ถ้าบางครั้งเราสติหลุดไปเราก็จะหลุดไปเลย
อ๋อ
เราต้องโฟกัสกลับเข้ามาอยู่ในเกมเข้ามาอยู่กับตัวเองให้ได้มากที่สุด
อืม ห่างตัวใหญ่มาก คือตัวเรานี่คือเทียบกับเขานี่เป็นยังไงบ้างเห็นว่าเราเป็นเด็กน้อยเลยใช่ไหม
ใช่เขาสูงกว่าหลายเซนอยู่ค่ะ <chuckles>
ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แล้วแบบตอนเขาวิ่งเรากดดันไหมตอนที่เห็นเขาแข่งก่อน
ไม่ค่ะ
ไม่เลยเหรอ
ใช่ค่ะแล้วเราซ้อมกันมาเรารู้อยู่แล้วว่าเวลาที่เราซ้อมอะค่ะเราทำได้ดีในระดับหนึ่ง
อืม ค่ะ
แล้วก็เราจะมักจะเอามาแบบ <tsk> เหมือนกับว่าเทียบของเรา
อ่า
ของตัวเราเองของปีที่แล้วค่ะเทียบว่าเรามีการพัฒนาจากปีที่แล้วไหม
อือฮึ อืม
แล้วก็มีการแบบมาเทียบว่าเราสามารถที่จะ ไปเคียงข้างเขาได้ไหม
อ่า
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มีพี่ดูอ่ะเห็นว่ามีเหมือนคนไทยที่อยู่ในดูไบเขาไปคอยสัมภาษณ์ด้วยใช่ไหม
ใช่ค่ะใช่
ใช่ไหม คือแบบเหมือนเขาไปติดตามตลอดเลยเหรอการแข่งขันอ่ะ
ก็จะมีตั้งแต่พี่เต่าที่เป็นเพจสะใภ้คุณเต่าสะใภ้อียิปต์ใช่ค่ะแล้วก็มีครอบครัวของพี่ปุ้มค่ะเขาก็เป็นคนไทยที่ทำงานในเอมิเรตส์ใน
อ่าสะใภ้ อ่า ค่ะ อ่าอ่าอ่า
UAE มานานอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
เขาก็คอยให้ความช่วยเหลือเรามาเชียร์เราไม่พอยังให้ความช่วยเหลือเราในหลายๆอย่างในความต้องการของนักกีฬาหรือแบบ
อ่า อ่าฮะ
เหมือนซื้อขนมมาฝากหรืออะไรอย่างเงี้ยก็จะคอยติดตามตลอดทีมหญิงของเราเนี่ยมันไม่สามารถที่จะไปติด
อ่าเขา อืม
top rank สู้กับทีมชายได้อยู่แล้วเพราะว่าเขาจัดอันดับรวม
ใช่ใช่สรีระอืมอืม
ทั้งหมด
ใช่
รวมกันนะคะแต่ปีที่แล้วที่เราไปตั้งแต่ที่เราทำผลงานได้
อืม
ยังอยู่ในระดับที่ยังไม่ได้ดีเท่าปีนี้เนี่ย
ค่ะ
ผู้บังคับบัญชาก็ยังให้การสนับสนุนอยู่ยังอยากที่จะส่งทีมหญิงไปลอง
อืม
challenge ดูต่อทำให้พวกเรารู้สึกว่าเป็นสิ่งที่ดีจริงๆค่ะที่ท่านยังมองเห็นในจุดนี้เพราะว่าตำรวจหญิงของเรามันไม่จำเป็นที่จะต้องทำแค่งานธุรการอย่างเดียวยังอยากที่จะให้หลายๆท่านเนี่ยได้มองเห็นในมุมอื่นๆว่าถ้าเกิดให้โอกาสพวกเราเนี่ยเราจะสามารถที่จะทำในหลายๆสิ่งได้อีกถ้าเกิดได้รับการสนับสนุนนะคะต้องขอบคุณผู้บังคับบัญชาในอดีตแล้วก็ในปัจจุบันที่ยังเห็นความสำคัญและก็ยังสนับสนุนพวกเราให้ไปในเวทีโลกในจุดนี้ค่ะ
ค่ะ อืม อืม อืม